สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ รายการเงียบให้ใจฟัง พื้นที่เล็กๆ แห่งนี้ จะช่วยให้ทุกท่านได้ยินเสียงใจของตัวท่านเอง เงียบให้ใจฟัง ไม่ใช่แค่การหยุดพูด แต่คือการหยุดเร่ง หยุดไหลตามโลก เพื่อฟังความจริงที่อยู่ในใจเราเอง ใน EP 1 นี้ เราจะชวนทุกท่านมาทำความเข้าใจกับคำว่า สมาธิ หลายคนคิดว่า สมาธิเป็นของนักบวช เป็นเรื่องไกลตัว แต่ความจริงแล้ว สมาธิคือสิ่งที่อยู่กับเราทุกวัน แค่เรายังไม่เคยเรียนรู้ที่จะใช้มันอย่างเข้าใจ วันนี้เราไม่ได้จะสอนให้คุณหลุดพ้นใน 10 นาที แต่เราจะพาใจของคุณหยุด และเริ่มฟังสิ่งที่มันไม่เคยพูดออกมา พร้อมหรือยังครับ ที่จะเงียบ และให้ใจได้ฟัง
สวัสดีครับ คุณผู้ฟังทุกท่าน ในช่วงเงียบให้ใจฟังวันนี้ ผมจะชวนทุกท่านมาเจาะลึกเรื่องราวของสิ่งที่เราได้ยินกันบ่อยๆ สิ่งที่อาจจะคุ้นเคยและคุ้นหูเป็นอย่างดีครับ แต่หลายท่านอาจยังไม่เข้าใจว่าคืออะไรกันแน่ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องสมาธิครับ ถ้าจะพูดให้เข้าใจง่ายๆ สมาธิก็คือการตั้งมั่น หรือการตั้งอยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ในช่วงเวลาใดเวลาหนึ่ง ลองนึกภาพตามผมดูนะครับ เวลาที่เรากำลังอ่านหนังสืออย่างตั้งอกตั้งใจ นั่นแหละครับ คือตัวอย่างของสมาธิที่เรากำลังจดจ่ออยู่กับการอ่านหนังสือ หรือแม้แต่เวลาที่เรากำลังเพลิดเพลินกับการเล่นเกม หรือเพลิดเพลินกับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง นั่นก็น่าจะสื่อถึงความหมายของสมาธิเช่นเดียวกันครับ เวลาที่เรากำลังเคลิบเคลิ้มล่องลอยไปกับเสียงเพลงโปรด สัมผัสถึงเนื้อหาสาระที่แฝงอยู่ในเนื้อเพลง นั่นก็เรียกว่าเป็นสมาธิอย่างหนึ่งเหมือนกัน แล้วสมาธิสำคัญอย่างไร สมาธิไม่ใช่แค่เรื่องของการนั่งนิ่งๆ หรือนั่งหลับตาเท่านั้นนะครับ แต่สมาธิเปรียบเสมือนกุญแจ ที่จะเปิดประตูสู่ความสำเร็จ ความสุข และความสงบในชีวิต สมาธิมีความสำคัญดังนี้คือ 1. เพิ่มพูนความสามารถในการเรียนและการทำงาน เมื่อเรามีสมาธิในการเรียน เราก็จะเข้าใจเนื้อหาที่เรียนอย่างแจ่มแจ้ง จดจำสาระสำคัญของบทเรียนได้อย่างขึ้นใจ หรือแม้แต่ในเวลาทำงาน เมื่อมีสมาธิแล้ว เราก็จะทำงานได้อย่างเต็มที่ โดยไม่ต้องกังวลกับเรื่องเล็กๆ น้อยๆ หรือวอกแวกไปกับสิ่งรอบข้าง 2. ลดความเครียดและสร้างความสงบทางใจ การทำสมาธิจะช่วยลดความเครียดทำให้จิตใจสงบ ปราศจากปัญหาในการเรียน การทำงาน หรือเรื่องกวนใจในชีวิตต่างๆ การที่เราได้ลองหยุดพักและเงียบให้ใจฟัง จดจ่ออยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เช่น การรู้ลมหายใจเข้าออก การได้ฟังเสียงในใจเบาๆ จะช่วยให้จิตใจของเราสงบดุจน้ำนิ่งในบ่อลึก ลดความฟุ้งซ่านวุ่นวาย ทำให้เราผ่อนคลาย สงบ และมองเห็นทางออกของปัญหาได้อย่างชัดเจนขึ้น ราวกับฟ้าหลังฝน 3. พัฒนาความคิดที่เฉลียวฉลาดหลักแหลมในการตัดสินใจ เมื่อจิตใจของเราไม่ว้าวุ่น ไม่สับสน เราก็จะมีสติและปัญญาที่จะพิจารณาใคร่ครวญในเรื่องต่างๆ ได้อย่างถี่ถ้วน มีความรอบคอบทำให้การตัดสินใจของเราเฉียบขาด และถูกต้องแม่นยำมากขึ้นครับ แล้วเราจะฝึกสมาธิได้อย่างไรบ้างในชีวิตประจำวัน การฝึกสมาธิไม่จำเป็นต้องนั่งสมาธิแบบเคร่งเครียดนะครับ เราสามารถฝึกสมาธิได้ง่ายๆ ผ่านกิจกรรมต่างๆ ในกิจวัตรประจำวัน ตั้งแต่ตื่นนอนตอนเช้าจนถึงเข้านอนได้เลยครับ เช่น ขณะรับประทานอาหาร ลองตั้งใจลิ้มรสอาหารในแต่ละคำและเคี้ยวอาหารอย่างช้าๆ สัมผัสถึงกลิ่นหอม รสชาติ และความพอประมาณในการรับประทานอาหาร ใช้สติรู้ตัวขณะเคี้ยวไม่เร่งรีบ ดังที่พระพุทธองค์ทรงสอนให้ภิกษุสงฆ์มีสติรู้ตัวว่า การรับประทานอาหารในแต่ละวันไม่ใช่เพื่อความอร่อย หรือเพื่อความเพลิดเพลิน แต่เพียงเพื่อหล่อเลี้ยงร่างกายและเจริญในธรรม เพื่อให้ดำรงชีวิตอยู่และประพฤติพรหมจรรย์ต่อไปเท่านั้น ในขณะการเดินให้สังเกตการก้าวย่างเท้าของเราแต่ละก้าวอย่างมีสติ สัมผัสความรู้สึกที่เท้าสัมผัสกับพื้นอย่างอ่อนโยนและระมัดระวัง โดยขณะเดินก็สังเกตสิ่งรอบตัวของเราอย่างสำรวม รู้กาย รู้ใจ โดยไม่เร่งรีบไม่เผลอสติ ใช้การเคลื่อนไหวของร่างกายเป็นเครื่องมือในการฝึกจิตให้สงบและอยู่กับปัจจุบัน กายยกใจรู้ กายก้าวใจรู้ กายวางใจรู้ ยกซ้ายใจรู้ ยกขวากายรู้ หรือแม้แต่ขณะที่เราฟัง การฟังอย่างมีสติ คือการเปิดใจรับฟังอย่างแท้จริง ฟังด้วยสติ เราต้องตั้งใจฟังในสิ่งที่อีกฝ่ายหนึ่งกำลังพูดกับเราอยู่ โดยไม่คิดที่จะโต้แย้งหรือตอบทันที หรือไม่สนใจคนที่กำลังพูด ดังนั้น การฟังเพื่อฝึกสมาธิจึงหมายถึง การฟังอย่างมีสติเพื่อเข้าใจ ไม่ใช่เพียงแต่เพื่อจะตอบโต้ เป็นการฟังใจของตนเอง และตอบใจของตนเองก่อน ที่จะตอบกับผู้อื่น จดจ่อกับลมหายใจ ลองนั่งสบายๆ หลับตาลง แล้วสังเกตลมหายใจของเราว่ากำลังหายใจเข้าและหายใจออกอย่างเป็นธรรมชาติหรือไม่ โดยไม่ต้องเร่งรีบกับการทำสมาธิ การฝึกสมาธิก็เหมือนกับการออกกำลังกาย สร้างกล้ามเนื้อของคนเรา การฝึกสมาธิยิ่งฝึกบ่อยๆ กล้ามเนื้อแห่งสติของเราก็จะยิ่งแข็งแรง แข็งแกร่งขึ้นนั่นเองทำให้เรามีสมาธิจดจ่อกับสิ่งต่างๆ ได้ดีขึ้นในทุกๆ ช่วงของการใช้ชีวิต สมาธิคือพลัง พลังที่จะช่วยให้เราใช้ชีวิตได้อย่างเต็มศักยภาพ และมีความสุขอย่างแท้จริงนั่นเองครับ ใช่แล้วครับ การทำสมาธินอกจากจะทำให้เราใช้ชีวิตได้อย่างเต็มศักยภาพ และมีความสุขอย่างแท้จริงแล้ว ยังถือได้ว่าเป็นการรักษาศีลไปด้วยนั่นเองครับ ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้น คือการรักษาศีลห้าเป็นศีลขั้นพื้นฐานที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ จากจิตใจที่สงบและตั้งมั่นในขณะทำสมาธิครับ แล้วสมาธิช่วยให้เราได้รักษาศีลได้อย่างไรบ้าง ศีลข้อหนึ่งเว้นจากการฆ่าสัตว์ตัดชีวิต เมื่อเราทำสมาธิ จิตใจของเราจะสงบลง ไม่คิดฟุ้งซ่าน ไม่กระวนกระวาย ไม่มีความคิดที่จะเบียดเบียนทำร้ายใคร ไม่ว่าจะเป็นสัตว์เล็กสัตว์ใหญ่ หรือแม้แต่มนุษย์ด้วยกันเองครับ ศีลข้อ 2 เว้นจากการลักทรัพย์ ขณะที่จิตเป็นสมาธิ เราจะไม่มีความโลภเข้ามาครอบงำ ไม่มีความคิดที่จะอยากได้ของผู้อื่นมาเป็นของตนเอง โดยไม่ชอบ จิตใจจะบริสุทธิ์จากกิเลสในเรื่องทรัพย์สินต่างๆ ครับ ศีลข้อ 3 เว้นจากการประพฤติผิดในกาม เมื่อจิตใจสงบและตั้งมั่นอยู่ในสมาธิ ความคิดในเรื่องทางเพศที่ไม่เหมาะสม หรือความคิดที่นำไปสู่การประพฤติผิดศีลธรรมทางกาม ก็จะระงับลงไป จิตใจจะผ่องใสไม่หมกมุ่นในเรื่องเหล่านี้ครับ ศีลข้อ 4 เว้นจากการพูดเท็จ ในขณะที่เราทำสมาธิ เราจะอยู่ในภาวะที่ไม่ได้สื่อสารกับใคร ดังนั้นการพูดโกหก พูดคำหยาบ ส่อเสียด หรือเพ้อเจ้อก็จะไม่เกิดขึ้นเลยครับ การรักษาศีลข้อ 4 มีความเกี่ยวข้องกับการฝึกสมาธิอย่างลึกซึ้ง เพราะคำพูดมีอิทธิพลโดยตรงต่อจิตใจครับ ศีลข้อ 5 เว้นจากการดื่มสุราเมรัย และสิ่งเสพติดทั้งหลาย ขณะทำสมาธิ สติสัมปชัญญะของเราจะสมบูรณ์ ไม่ถูกสิ่งมึนเมาใด ๆ เข้ามาบั่นทอน ดังนั้นการจะไปดื่มสุราหรือเสพสิ่งมึนเมาให้ขาดสติก็จะไม่มีทางเกิดขึ้นได้เลยครับ สรุปคือ การทำสมาธิเป็นการฝึกจิตให้สงบ ตั้งมั่นและมีสติ เมื่อจิตสงบและมีสติแล้ว อารมณ์ที่เป็นอกุศลต่างๆ ก็จะลดลงทำให้เราสามารถรักษากาย วาจา ใจ ให้เป็นปกติ ไม่ไปละเมิดศีลห้าได้โดยอัตโนมัติครับ ดังนั้น การทำสมาธิจึงไม่เพียงแต่ให้ความสงบทางใจ แต่ยังเป็นรากฐานสำคัญในการฝึกฝนตนเอง ให้มีศีล มีสติ และมีปัญญาไปพร้อมๆกันด้วยครับ การทำสมาธินับเป็นมหาทานอันเลิศ หรืออภัยทานชั้นสูง ซึ่งเป็นทานที่ยิ่งใหญ่กว่าการให้วัตถุสิ่งของใด ๆ ครับ หลายคนอาจจะคุ้นเคยกับคำว่า ทาน ในความหมายของการให้สิ่งของ วัตถุ เงินทอง แต่ในทางพระพุทธศาสนาแล้ว ทานมีหลากหลายรูปแบบ และการทำสมาธิก็จัดอยู่ในทานชนิดพิเศษที่เรียกว่า อภัยทาน หรือธรรมทานที่มีอานิสงส์มหาศาลครับ ทำไมการทำสมาธิจึงเป็นมหาทานอันเลิศ เพราะการทำสมาธิให้ความสงบสุขแก่ตนเองและผู้อื่น เมื่อเราทำสมาธิ จิตใจของเราจะสงบเย็นลง ไม่ฟุ้งซ่าน ไม่กระวนกระวาย ไม่มีความคิดที่จะเบียดเบียนใคร ความรู้สึกนึกคิดที่เป็นอกุศลจะลดลง การที่เรามีจิตใจที่สงบเช่นนี้ เท่ากับว่าเราได้มอบความสงบสุขให้แก่ตนเองก่อน ซึ่งเป็นรากฐานของการไม่ไปสร้างความเดือดร้อนให้แก่ผู้อื่น จิตที่สงบของเราจะแผ่เมตตาออกไปโดยธรรมชาติ ไม่เป็นพิษเป็นภัยต่อใคร นี่คือการให้อภัยและความไม่มีภัยแก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย การทำสมาธิปูทางไปสู่ปัญญา เมื่อจิตใจสงบและตั้งมั่น เราจะมองเห็นสิ่งต่างๆ ได้ตามความเป็นจริง ไม่ถูกกิเลสหรืออารมณ์บดบัง ซึ่งปัญญานี้จะนำไปสู่ความหลุดพ้นจากทุกข์ได้ นี่คือธรรมทานอันยิ่งใหญ่ เพราะเป็นการให้ธรรมะแก่ตนเอง และเมื่อเราเข้าใจธรรมะ เราก็จะสามารถแบ่งปันความเข้าใจนี้สู่ผู้อื่นได้ การทำสมาธิเป็นทานที่ไม่ต้องใช้สิ่งของ ทานส่วนใหญ่มักจะต้องใช้เงินทองหรือวัตถุ แต่การทำสมาธินั้นไม่จำเป็นต้องลงทุนด้วยสิ่งของใด ๆ เลย เพียงแต่สละเวลาและตั้งใจทำก็สามารถสร้างทานอันยิ่งใหญ่นี้ได้แล้ว ซึ่งทุกคนสามารถทำได้ ไม่ว่าอยู่ในสถานะใดครับ การทำสมาธิให้ผลอย่างยืนกว่าทานวัตถุ วัตถุสิ่งของที่เราให้นั้น มีวันเสื่อมสลาย มีวันหมดไป แต่ความสงบสุขทางจิตใจ ปัญญา และการละซึ่งอกุศลจิตที่ได้จากการทำสมาธินั้น เป็นผลที่เกิดขึ้นภายในของตัวเราเอง และส่งผลดีต่อชีวิตของเราอย่างยั่งยืนไม่ใช่แค่ชาตินี้ แต่รวมถึงภพชาติหน้าด้วยครับ การทำสมาธิสร้างความดีจากภายใน การทำทานวัตถุเป็นการทำความดีจากภายนอกสู่ภายนอก แต่การทำสมาธิเป็นการสร้างความดีจากภายในจิตใจของเราเอง ซึ่งเป็นความดีที่แท้จริงและบริสุทธิ์ยิ่งกว่า
ด้วยเหตุผลเหล่านี้ การทำสมาธิจึงได้รับการยกย่องว่าเป็น มหาทานอันเลิศ หรืออภัยทานที่มีคุณค่า และอานิสงส์มหาศาลกว่าการให้วัตถุสิ่งของใดๆครับ เพราะเป็นการให้ความสงบสุข และประโยชน์สูงสุดแก่ตนเองและผู้อื่นอย่างแท้จริง โปรดจงจำไว้นะครับว่า สมาธิคือเพชรเม็ดงาม เพชรที่จะช่วยให้เราใช้ชีวิตได้อย่างเต็มศักยภาพ และมีความสุขอย่างแท้จริงครับ
สำหรับวันนี้ ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการทำสมาธิในแบบของตัวเอง แล้วพบกันใหม่ในรายการ เงียบให้ใจฟัง สวัสดีครับ